สวัสดีครับ วันนี้พามาชม เอ่อหกหกสี่ศูนย์ เอ่อนิวฮอลแลนด์นะครับคันคันหน้านิวครับคันนี้ คันนี้เป็นคันหน้านิวฮอลแลนด์ คันนี้เพิ่งเช็คเสร็จนะครับ ประกอบเครื่องยนต์เกียร์ท้ายคันหน้าเช็คใหม่หมดแล้วครับ คันนี้สภาพเดิมดีครับคันนี้มา เนื้อตัวสวยครับไม่มีแตกร้าวครับ ให้ดูเนื้อตัวครับ อันนี้เป็นรถเช็คใหม่ทั้งคันนะครับเครื่องยนต์ฟิตใหม่ครับตีปอเป็นแหวนลูกสูบ อย่างที่รีวิวไปก่อนหน้านี้ครับ คานหน้าก็สวยครับ ร่องดุมยังชิดอยู่เลยครับ ดุมสวยครับคันนี้คานหน้าสวยครับไม่ช้ำ ข้างในแล้วก็ใส่ยอยแท้ให้นะครับ ข้างในเราใส่เป็น ง่ามเพลาขับของแท้ห้างนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ครับพวกลูกปืนกากบาทแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่ พาชมรอบคันนะครับ ปรับถ้วยแล้วน้ำหนักปรับให้ใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่เช็คใหม่หมดเลยลูกปืน เฟืองต่างๆลูกปืนเฟืองทด เฟืองขับตัวกลาง ง่ามยอยเพลาขับครับลูกปืนเล็กใหญ่ เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ อันนี้เป็นเนื้อตัวเดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำสีครับ เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ นะครับรอยประเก็นครับ เพิ่งประกอบเสร็จนะครับคันนี้ คันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ ข้างนอกอาจจะดูโทรมหน่อยครับ แต่รื้อออกมาแล้วข้อเหวี่ยง standard นะครับทั้งอกทั้งก้านเลยครับ ไซส์ standard อันนี้เป็นปีเก้าหกนะครับ หนึ่งเก้าเก้าหก ตัวนิยมเลยครับ ปั๊มขาวคันนี้ปั๊มไฮดรอลิกดีนะครับ ยกเร็วครับ ไปดูช่วงท้ายครับ ฝาไฮสวยครับไม่มีแตกไม่มีราวครับ สะโพกซ้ายขวา เช็คเป็นซีลเป็นแผ่นเบรก ปรับเฟืองท้ายใหม่หมดเลยนะครับ ปั๊มแดงก็เช็คเปลี่ยน control valve safety valve นะครับไล่เปลี่ยนลูกยางปั๊มแดงทุกอย่างชุดซ่อมปั๊มแดงใหม่หมดเลย นะครับ ดูสะโพก สวยครับ ดูสะโพกสวยครับ เนื้อตัวสีเดิมๆนะครับวันนี้ ยังไม่ได้ทำสีครับเดี๋ยวจะลอกสี แต่ก่อนจะลอกเราต้องทดสอบระบบก่อนนะครับระบบ พี ที โอ ใช้ได้หมดเลยครับ เช็คหมดแล้วครับ เข้าออกปกติครับ นี้ก็เดี๋ยวจะเติมน้ำมันแล้วก็ไล่ระบบ ติดเครื่องนะครับ ทดสอบก่อนทำสีครับใส่พานทดสอบหน้างานจริงเลยครับ ลูกค้าที่สนใจก็ สามารถสั่งจองได้นะครับคันนี้เราพร้อม ทำให้นะครับตอนนี้หกสี่ศูนย์เราติดจองสามคันเลยครับ ที เก้าสิบติดจองสองคันครับกำลังเตรียมส่ง ก็มีว่าง มีว่างหกสี่ศูนย์คันนี้ครับหนึ่งคันแล้วก็ ที เอส เก้าสิบ หนึ่งคันสภาพคันที่ลงรีวิวให้ดูครับตามสภาพสวยๆเลย อันนี้ก็จะเป็น ที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับ ที เอส เก้าสิบ ครับ เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้น นะครับ หลังคาใหม่ คันนี้จบตามสภาพไปนะครับลูกค้าสั่งเพิ่มเติมเปลี่ยนยางหน้าหลัง แล้วก็เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่ ครับ ก็ทำออกมาแล้วสวยงามครับ เดี๋ยวคันนี้ก็ทำออกมาสวยงามเหมือนกัน นี่ก็ติดจองแล้วครับคันนี้ หกสี่ศูนย์ นี่ก็เปลี่ยนไปด้านหน้าให้ลูกค้าใหม่นะครับ เปลี่ยนชุดใบรันหน้าให้ใหม่ ครับ คานล่างใหม่ครับ สร้างขึ้นใหม่เลยครับ อันนี้พร้อมใช้นะครับไปสกลนครครับวันนี้ ทำออกมาก็ประมาณนี้ครับ อย่างคันนี้ครับ ถ้าทำเสร็จก็ประมาณ คันตัวอย่างครับ ลูกค้าที่สนใจก็สามารถสั่งจองได้ครับ หรือสอบถามที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม นะครับเบอร์โทร เบอร์ไลน์ก็ขึ้นเบอร์นี้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับ หรือสายตรงเข้ามาได้เลยครับ คันนี้ครับสวย จะดูรอบคันครับ เนื้อตัวสวยครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ